ล่าสุดเพิ่มค่าตอบแทนอสม.แล้ว พร้อมอัดงบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เสริมศักยภาพบริการประชาชน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋านะคะในวันที่ 2 มิถุนายน 2563 นะคะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวดีของอสม.กันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ อนุทินลั่นใช้งบประมาณสร้างความเข้มแข็ง ระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของประชาชนมากที่สุด สั่งเพิ่มเงินอสม500 บาทต่อเดือน ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งละ 200,000 บาท เพื่อบริการประชาชน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงการบริหารงบประมาณ 45,000 ล้านบาท ในส่วนที่จะต้องนำไปสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสาธารณสุขไทยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมประชุมหารือกับทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่ทำงานด้านสาธารณสุขและการแพทย์ เพื่อให้การใช้งบประมาณจำนวนนี้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนได้มากที่สุด และจะมีกระบวนการตรวจสอบการใช้งบประมาณทุกรายการที่มีการใช้จ่ายว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่ ทุกคนตระหนักดีว่าเงินที่จะนำมาใช้นี้เป็นเงินกู้ที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบ ดังนั้นการใช้เงินทุกบาทนั้นก็ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมนำเสนอมากที่สุด เพื่อให้การใช้เงินเป็นไปตามความต้องการของประชาชน และประชาชนเป็นผู้ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง นายอนุทินกล่าวว่า 2 โครงการแรกที่ผมได้ให้นโยบายแก่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคือ 1. เพิ่มค่าตอบแทนการทำงานให้แก่อสม.ท่านละ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 เพื่อเป็นกำลังใจและช่วยเหลือค่าเดินทาง ค่าปฏิบัติงานให้อสม.ทุกคน ซึ่งเป็นจิตอาสาอยู่แล้วสามารถทำงานป้องกันและควบคุมโรคได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ด้วยการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์สำหรับให้บริการประชาชน เพื่อที่ประชาชนจะใช้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้มากขึ้น และลดความแออัดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ลดความเสี่ยงทั้งการแพร่เชื้อและการติดเชื้อโรคโควิด -19 ได้ เพราะโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากที่สุด ซึ่งก็จะให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งโดย สสจ.หมออนามัยและอสม.ร่วมกันพิจารณาว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่งมีความต้องการใช้เครื่องมือแพทย์อะไรบ้าง ที่จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่มากที่สุด เป็นการกำหนดความต้องการของพื้นที่เอง ซึ่งจะให้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อ1โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ขึ้นอยู่กับความต้องการให้บริการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่ง และสำหรับ 3-4 เดือนที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ได้ดีกว่าที่มีการประเมินสถานการณ์กันไว้ นอกเหนือจากความร่วมมือของประชาชนส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นเพราะการทำงานแบบเอาใจใส่ และติดตามผู้มีความเสี่ยงให้เข้าสู่กระบวนการสอบสวนโรค และกักตัวอย่างเข้มแข็งของอสม.และหมออนามัยที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งการควบคุมได้ดีในระดับหมู่บ้านตำบล ส่งผลให้ลดภาระของโรงพยาบาลและลดจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยหนักได้มาก ดังนั้นการสร้างความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขในชุมชน จึงเป็นงานที่ต้องทำต่อเนื่อง และทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการคุ้มครองประชาชนให้ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด -19 และโรคระบาดอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ทางด้านการใช้งบประมาณเพื่อการพัฒนาศักยภาพทางด้านการแพทย์ ยาและวัคซีน เพื่อให้บริการรักษาผู้ป่วยนั้น ระบบการแพทย์ของประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้ดีมาก จากผู้ป่วยมากกว่า 1,000 ราย ลดลงเหลือไม่เกิน 100 รายภายใน 2 เดือน และยังตึงสถานการณ์ไว้ได้แต่ในส่วนตรงนี้จะต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาประมาทไม่ได้ การจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ เช่น เครื่องช่วยหายใจ ในจำนวนที่เพียงพอต่อความต้องการของแพทย์ เป็นเรื่องที่จำเป็น การสร้างความมั่นคงทางด้านเวชภัณฑ์ หน้ากากอนามัยและยาเป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการสำคัญที่สุดคือการพัฒนาวัคซีน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองของกระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการอยู่ กระทรวงสาธารณสุขจะรายงานการพิจารณางบประมาณ และการใช้เงินจำนวนนี้ให้ประชาชนทราบ พร้อมให้รายงานความคืบหน้าการทำงานและประโยชน์ที่ประชาชนได้รับให้ทราบเป็นระยะระยะโดยจะให้ประชาชนในแต่ละพื้นที่ร่วมตรวจสอบและร่วมประเมินผลการทำงานอีกทางหนึ่งด้วย ขอให้มั่นใจว่าเงินกู้ 45,000 ล้านบาท จะถูกใช้เพื่อสร้างความเข้มแข็งของการแพทย์ และระบบสาธารณสุขประเทศไทยให้ดีขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารดีๆที่ Puija ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ค่ะ Puija ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์และก็อสมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Puija ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ